กราบเรียน ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการดำเนินงานสภาวัฒนธรรมชุมชนและศึกษาดูงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในวันนี้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เครือข่ายวัฒนธรรมชุมชน เทศบาลนครพิษณุโลกนำไปขยายผลในชุมชน กลุ่มอาชีพ
โลก ท่านปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก หัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมส่งเสริมการดำเนินงานสภาวัฒนธรรมชุมชนและศึกษาดูงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ มีส่วนร่วมยังสร้างโอกาสการนำชุมชนและท้องถิ่น ถึงการให้ความงามของท้องถิ่นในระยะยาวใจ เห็นถึงและยินดีเข้าที่ได้ให้คุณคณะทำงานผู้เกี่ยวข้องผลสูงสุดตลอดไปงานสภาวัฒนธรรมชุมชนและการศึกษาดูงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ค่ะ
นะคะวันนี้ยินดีแล้วก็ดีต่างๆตามเข้าไปตามมากับคน พอตามมากับคนปุ๊บเนี่ยคนรวมกลุ่มกันเมื่อคนรวมกลุ่มกันคนก็นำเอาวิถีวัฒนธรรมเดิมๆที่เรามีอยู่แล้วก็เอามาพัฒนาเอามาเปลี่ยนเอามาปรับให้มันเข้ากับ สิ่งแวดล้อมเข้ากับพื้นที่ของของเราที่มีอยู่อะไร พูดวัฒนธรรมวัฒนธรรมเนี่ยคืออะไร มันก็จะมีคำว่าวัฒนะบวกกับธรรมะ วัฒนะคือการพัฒนา การพัฒนาการที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมีการพัฒนาธรรมะคือสภาพของความเป็นจริง มีเทคโนโลยีเข้ามา วัฒนธรรมมันยังอยู่ แต่มันมีนวัตกรรมเข้ามาอย่างเช่นที่เราได้ยินว่า บี ซี จี เคยได้ยินไหมคะ B ก็คือความสุข C คือเศรษฐกิจ G ก็คือกินสิ่งแวดล้อม มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไม่ใช่กระทรวงสังคมอย่างเดียวแล้วนะเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจความสุข จึงจะเกิดความมั่นคง ที่เขาบอกว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนมันยังมี Z Z ก็คือ มิติเชิงลึก เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเนี่ย ไม่ได้มีแค่แกน x แกน y วัฒนธรรมยังมีความลึกของมิติ ที่เราเรียกว่า สาม ดี
มีถนนวัฒนธรรมด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริม วัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกัน ขอที่ เราเป็นคนพิษณุโลก เราอยากให้เรื่องราวของพิษณุโลกเนี่ยมันได้ปรากฏ มันได้โชว์ให้คนอื่นเห็น ว่านี่คือรากเหง้าของเรา เทศบาลนครพิษณุโลกนายกไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ว่าทำถนนหนทางเก็บขยะทำน้ำเสีย บ้านเมืองให้สวย ไม่ใช่ มันมาถามนายกว่า มหาวิทยาลัยพัฒน์จะทำเรื่องของชุมชนโบราณ นะชุมชนโบราณ ชุมชนเก่าแก่ชุมชนโบราณของเขตเมือง มหาวิทยาลัยพัฒน์เข้าได้ชุมชนปตีปตีมาปะปตีมาจากไหน เอาปตีโอ้โหตัวน้อยหาไม่เจอเลย ไม่ใช่ปตีชุมชนป้าสุ อาป้าสุใช่ไหมคะชุมชนป้าสุ เขาก็จะทำเรื่องราวของชุมชนโบราณ มหาวิทยาลัยนเรศวร มาถามนายกบอกว่า เขาจะลงพื้นที่ โดยจะใช้ตลาดใต้ เนื่องจากเขามีประดิษฐ์ประดอยเรื่องราวได้พอสมควรว่าตลาดใต้คือ ถิ่นฐาน แห่งแรกที่คนจีนมาอยู่พิษณุโลกแล้วสร้างเขตเศรษฐกิจคือตลาดใต้